สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุมสุขคนครับผม สวัสดีพี่น้องเข้าสู่ช่องลูกอีสานพลัดถิ่น Channel ครับผม สวัสดีพี่น้อง ต่างประเทศแล้วก็ในประเทศก็ดีครับผม มื้อนี้จะพามากิน นี่เถอะเบิ้งพี่น้องเบิ้ง อึ๊บเดี๋ยวเทก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เห็ดหัวตะแล้วครับมันเพิ่งเข้าบ้านครับเพิ่งแล้วพี่น้องเอ้ยคุณบาดโธ่ โอ้เสียงขูดกกคุณนะ เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองครับ ตำมาม่าหมูยอครับ มาพี่น้องมา เห็นหัวเปียกบ่ เฮ็ดเองเลยพี่น้องเอ้ยหัวเปียกมีหยิกเลยบาดนี้ มาพี่น้องมา กับแก้มให้กับบ่มีหยังหลายครับ มีถั่วหอมจุกคือเก่า แล้วก็ผักสลัดครับ มาพี่น้องมา แซ่บๆนะกันครับ อืมได้แตก เห็นบ่ แดงๆเลยพริกนี่ แซ่บๆอืมเข้าตาซะหน่อย อืม อืม นัว นัวถึงมากๆอืม ฮ้อนเสยพี่น้อง แอร์ก็เสียเขามาในบ้านฮ้อนเสยครับ อ่ะ ว่า อืม ใส่มือเด้อ เนาะ ยุบหลุด อืม แซ่บ ตำมาม่าหมูยอ สลัดกรอบๆครับ อืมข้าวมันยังเลยพี่น้อง ใส่มือพี่น้องมันคักดี บ้า เผ็ดดีครับ กว่าสิได้แต่ละคลิปพี่น้องเอ้ย เฮ็ดผู้เดียวครับยากเติบ บาดโธ่ เผ็ด เห็นบ่พี่น้องเริ่มไหลแล้วเหงื่อเริ่มไหลแล้ว อืม เหงื่อแตกเหงื่อแตกอะไรพี่น้องเอ้ย อืม อืม กินเบิดโลดอ่ะ อ๋อ แซ่บคัก นัว คำนี้เอา ป้าพี่น้องเผ็ด เฮ็ดเองจ่มเองอีกแล้ว อืม เผ็ดพี่น้องเลย เบิ่งเหงื่อแตกป้าโถ เหงื่อตั้งกว่าคัก อืม พัดลมก็เอาบ่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเวลานี้ อืม อืม แซ่บ นัว เผ็ด อืม อืม เหงื่อไหลครับพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยครับ อืม จี๊ดจ๊าดดีนัวดีเผ็ดขนาด ตาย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  ตำเองจมเอง เอาละพี่น้องย่อมแล้วครับพริกครับ เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำนีสากรครับเอาไว้พ่อพ่อกันคลิปหน้าด้วยพี่น้องเด้อขอตัวขอขออภัยพี่น้องที่กินบ่สุภาพประการใดครับอ่าเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนทุกคนแล้วก็ ทุกสาขาทุกอาชีพแล้วก็โดยเฉพาะเพื่อนร่วมอาชีพครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ภาษา